ครับผมอย่างที่เห็นเลยครับ ผมโดน Roblox แบน โดนแบนหนึ่งวัน นี่คือครั้งแรกที่โดน Roblox แบน โดนแบนวันนี้ตอนห้าโมง มีการโน้ตเอาไว้ว่า ไม่อนุญาตให้มี sexual content ผมไม่ทำอะไร ผมก็เล่นเกมปกติไม่ได้ทำอะไรเลย อวตาร reset โดนแบนหนึ่งวัน คืออะไรอะอวตาร reset อวตารก็อวตารของ Roblox ล้วนๆเลย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย เสื้อก็เสื้อปกติ เสื้อ I'm Noob ธรรมดา ใช้มาต้องนานแล้วด้วย อะไรคือ sexual content อะไรครับ โอ้โหเจอกับตัวเองนี่คือรู้ซึ้งเลย moderator ของ Roblox เดี๋ยวดูในเมลหน่อย สวัสดีโมโนโนเกะสี่สี่สาม ทีมกลั่นกรองของเราได้ reset อวตารของคุณ reset เพื่อ อวตารผมก็มาจากคุณนี่แหละ รายการนี้ละเมิดมาตรฐานชุมชนของ Roblox คุณอาจจะอุทธรณ์ได้นะ สามารถตรวจสอบสถานะการละเมิดของคุณได้ <sighs> ไม่อุทธรณ์นะ เสียเวลา <laughs> โอ้โห แล้วอวตารโดน reset จริงด้วยครับ <laughs> คืออะไรเนี่ย คือเราจะแบนให้เขาคุณนานขึ้นนะ ถ้าเกิดคุณยังทำผิดกฎอยู่ อ่า โปรดรู้ไว้ว่าคุณต้องรู้กฎของ Roblox ก่อน ปัญหาคือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ อ่ะ ตอนนี้ยูสเกะนะฮะ แต่งตัวเป็นโมโนโนเกะ นี่คืออวตารของโมโนโนเกะนะครับ ใช้มาต้องหลายปีแล้ว มันมีอะไรผิดปกติตรงไหน หรือว่าทนความเท่ไม่ไหว ความเท่ของเสื้อ I'm Noob อ่ะ อีกวันหนึ่งเจอกันฮะกับโมโนโนเกะ โอ้ Roblox น่าปวดหัวมาก